แบ่งแยกปลากันพี่น้อง ตาเพิ่นไปตลาดมาตากฝนมาเลย ยายก็เลยสิมาแบ่งปลา ฝนตกอุดรเด้อพี่น้อง มื้อคืนก็ตก อยู่ ก็ ปานกลาง มื้อเช้านี้ บ่มีสัญญาณเน็ตเลยพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นบ่ บ้านยายเป็นจนฮอด เก้าโมงเฮาก็เช้านี่เฮาก็ถ่ายคลิปได้ ยายว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ
ออกมาเพื่อกูขึ้นเสียงให้คน ให้ให้ให้เสียง
ยายก็สิแบ่งปลา เพิ่นไปตลาดมาก็ปลาดุกนี่ล่ะ ปลาดุกปลานิลนี่ล่ะพี่น้อง แบ่งไว้อันละ อันละสองตัว เอาไว้ถ้าลาบก็ได้เอาไว้ถ้าย่างกินก็ได้ มีแต่ผู้เฒ่าเด้พี่น้อง คันบ่หาอยู่สาอยู่บ่เจ้าของก็ บ่มีทางหามีแต่คนแก่ คนแก่แล้วพี่น้อง เอาไว้ถ้าย่าง ปลาดุก เนี่ยก็สิมาแพ็ค อันนี้ก็สิแพ็คอยู่บ่บ่แพ็คดอก แตะเก่ายายก็ล้าง ล้างน้ำส้มสายชูล้างน้ำเกลือ แต่อันนี้มันฝนตกเด้พี่น้องซาซาเย็นจื้นจื้อ ยายก็เลยเฮ็ดบ่ได้ก็เลยสิแบ่งใส่ตู้เลย เผลอๆมื้อแลงก็สิต้ม ต้มปลานิลนี่แหละจ้า บ่ได้ล้างดอกคัดโลด เดี๋ยว คันบ่ถ่ายก็บ่มีคลิปลงเนาะพี่น้องไปไสบ่ได้เด้ฝนตกนี่ ตกมาแต่เช้าแล้วลิ้นคอยลิ้นแห้งลิ้นคอยลิ้นแห้งอยู่ ส่วนสิต้มยายก็เอาหัวนี่ล่ะ มื้อแลงน่ะยายสิต้มแล้ว เอาตอนธรรมดาใส่ บ่แม่นน้อยๆเดะพี่น้องนี่ คาบหนึ่งคาบหนึ่งผู้ยายก็กิน หลายเนาะมีแต่กำลังกินพอดีเลย หลานก็กำลังกิน อันนี้เขาก็คัดแบ่งไว้ถ้าป่น ป่นหรือสองโตสองอันก็พอแล้ว กินบ่เบิด สองหรือสามโลเนาะก็ได้หลายตัว ป่น ป่นเจน ตกมาซ้ำท้ายให้แน่ฝนก็ได้ เขาย้ายนั่นเขาก็ เขาก็ เริ่มท้อง เพราะว่าข้าวเหนียววิสุทธิ์นี่มันรุ่นข้าวกอขอหกเด้ก็ เออฝนซ้ำมาให้กันยังไข่อยู่ เป็นแต่ได้กินอยู่ข้าวงามอยู่เด้ล่ะ ตอนนี้ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง มาก่อนแล้ว ว่านเมื่อก่อนเพิ่นก็ไป แมคโครมาแล้ว ได้หมูได้ไก่มาแล้วอันนี้สิต้มมื้อแลงหลายเติบอยู่เด้พี่น้อง เป็นกิโลเพิ่นได้บุ ป่านนี้ดิจังอิ่มพี่น้อง บ้านยาย คักอีหลี เรียบร้อย นี่ไว้ถ้าป่น ตอนนี้นี่เฮ็ดไว้จั่งซี้
เสื้อมาให้พ่อหน่อยนะเสื้อตัวแห้งๆเขียวๆอ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเอา โอ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว